เดี๋ยวเราไปลุยเชียงใหม่กันวู้ฮู้ คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ
แท็กมาแล้วจ้า
แท็ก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 มาแล้วจ้ะแท็กแท็กแท็กแท็ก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 มาแล้วจ้ะ แท็กมาแล้วจ้ะ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้านะฮะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้กลุ่มในโคเมนเซอร์เนี่ยจะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับ ปีนี้นะฮะยังไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราดูซิว่าการเดินทางจะเป็นยังไงจะวุ่นวายขนาดไหน กับรายการแท็กมาแล้วจ้าฝากด้วยนะครับผม สวัสดีฮะ สวัสดีนะครับ ตอนนี้รถเยอะมาก นี่ นี่เมียผมนะ นี่เมียคนแรกเลยนะ
ได้ก่อนเบลอีกเหรอ
ได้
เฮ้ย มาถ่ายรูปไปเลย
ไม่ถ่ายได้ปะ
เคยขับหรือเปล่าเราอะ ถ้าไม่เคยขับก็บอกกล้องเข้าไป ว่ามีแค่ช่องเดียวแต่ไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์
หลังจากที่เราซัดกันมานะฮะจากกรุงเทพนะฮะตอนนี้เรากำลังจะเข้านครสวรรค์แล้วนะครับ เราผมไม่รู้เลยว่าซัดกันมากี่ชั่วโมงนะฮะแต่ว่าสนุกมาก ตอนนี้แดดร้อนมากนะแล้วเดี๋ยวเราจะซัดกันต่อจนถึงเชียงใหม่นะครับตอนนี้เรามาพักผ่อนก่อนเรามากินข้าวกินปลาซื้อหวยก่อนนะฮะ
ขี่รถมาอากาศเป็นไงครับเมื่อกี้
เฮ้ยอากาศดีอากาศสบายเลยกล้องตามไม่ทันไงเพราะพวกนี้แม่งฟงหวินไงถ้าจะถ้าจะถ่ายพวกมอเตอร์ไซค์นั้นต้องขับออกก่อนประมาณสักสิบนาทีแล้วมันจะมี หลังจากที่เราขี่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะเราก็ต้องเติมพลังก่อนนะฮะใครอยากกินอะไรก็ไปกินอยากทานอะไรก็ไปทานนะครับแต่จุดมุ่งหมายที่เดียวกันคือ ห้องนอนตอนนี้ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ นี่คืออะไร
ลำปางหนาวมากครับพี่
อุ้ยดิวกันแล้วอะ
ส่งงานส่งงานส่งงานไม่ใช่ครับส่งงานส่งงานก่อน
อุ้ย อุ้ยดิวของกันแล้วอะ
<laughs> ส่งงานก่อน
ดิวของเหนือกันแล้วอะ
เอาโอ้โห
สูงขนาดนี้ทำไมอะ ร้อนไหม
ไม่ร้อนหรอกเอ้ย
ร้อนเปล่า
ร้อนก็ทนได้อยู่แล้วสี่ทนได้
อันนี้รุ่นอะไร
โอเอสสี่สิบเจ็ด
สองร้อยขายไหม
มีเอาตังค์มาดิ
เด็ดแค่
มึงเคยถ่ายกล้องมาเนี่ย
ไอ้ยะ กินข้าวยัง
เรียบร้อยครับผม
อืมหัวมนดีแท้เนาะ
ไม่ใช่มั้ง
เอาคันไหนมาพี่โน้ต
นี่ครับ
คันนี้เขาเรียกว่า
ของจริงครับ
รถคิงเหรอ
ใช่หน่อยปะ เพราะไงพลัน
ทำไมอ่ะ ก็ถ่ายแม่ทำไมอ่ะ
เติมน้ำมันเติมน้ำมันไงครับ
นี่ตัวแม่ในวงการฮาเล่นี่
เอาให้พ้นฝาหน่อย
โคตรเฟี้ยวนี่ ที่ให้พี่โน้ต ที่ให้พี่โน้ตเขียนไม่ใช่อะไรนะขาไม่ถึง
ขาไม่ถึงขาสั้นขาสั้น
นะนะ โคตรเฟี้ยว
เราเราเป็นช่างภาพเองเลยเหรอ
ใช่เราเป็นช่างภาพเองวันนี้
โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ยพลันเอออย่าซูมเยอะดิเหี่ยว
นี่ เมียเพิ่งคลอดลูกคนที่สอง
อนุญาตกี่วัน
มาทริปเชียงใหม่แล้ว
เมียบอกว่าไปได้ เชียงใหม่ก็แค่ปากซอย
เย็นแค่ และนี่คือการปิดประตูในรูปแบบใหม่นะสวยสวยมือจงมือเจ็บโอ้ยไม่มีอะไร ใครต้องการรถสไลด์นะฮะนี่ครับผมก๊อกไรเดอร์ นี่บุกทุกบุกทุกรถจริงๆคุณเนี่ยสิบล้อก็จะเอาเนี่ยคุณเนี่ย อ่ะหลังจากที่เราขับรถนะฮะจาก กรุงเทพนะฮะมาถึงเชียงใหม่ใช้ระยะทางประมาณแปดร้อยกิโลนะฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านของผมแล้วนะฮะซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนไม่ค่อยรู้ว่าบ้านผมอยู่เชียงใหม่ที่จริงบ้านผมอยู่เชียงใหม่นะครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศนะ ข้างหน้าบ้านนะฮะซึ่ง ไอ้บ้านตัวเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นบ้านผมแต่ผมไม่ค่อยได้อยู่คุณพ่อเนี่ยก็เลยให้ฝรั่งเช่านะครับ มันจะบรรยากาศเงียบๆต่องเนาะต่องยอยนะฮะ มาเอามาข้างในครับ บ้านนี้โรคจิตไม่ชอบเปิดไฟดูดิ มืดดูนะดูดิ นี่นี่ นี่นี่อีแม่มันอยู่นี่ นี่อีแม่มันมาเครื่อง อีแม่มันมาเครื่องผมมาขับมอเตอร์ไซค์นี่เดี๋ยวมาดูห้องผม
เดี๋ยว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 
มาเดี๋ยวมาดูเลย นี่ คือ เนี่ยห้องห้องก็ประมาณนี้อาจจะรกหน่อยนะครับ
อยู่แบบมืด
อยู่แบบมืดๆบ้านนี้เป็นอะไรไม่ชอบอยู่แบบมืดๆคือประมาณ feel แบบพ่อเนี่ยชอบไม้ ชอบไม้ชอบแบบอะไรที่มันเหนือเหนือเอาตรงนะบ้านเนี้ยหมดเพราะไม้ไม้เยอะ บรรยากาศก็ประมาณ feel เหมือนเหนือเหนือหน่อยตรงนู้นก็จะเป็นที่ผู้ใหญ่เขาคุยกัน ครับ ว่าไงครับคุณรอ เอาพอแล้วพอแล้วครับพอแล้วให้อาหารปลาพอแล้วอึบอึบ อึบอะไรอึบอะไร ถอดรองเท้าโชว์ปลาปลาดิถอดรองเท้าโชว์ปลาปลานั่งครับเก่งมาก นั่งถอด ลูกทำได้ อีกครั้งหนึ่ง เย้ เย้ ตกนะตกนะตกนะครับ
ครับ
อ่ะตกครับอีกอ่ะ ตอนนั้นแสบเหมือนใคร
ป๊า
ตอนนั้นเจ้าชู้เหมือนใคร
ป๊า
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะขออยู่กับป๊าก่อนนะฮะซึ่งป๊าป๊าคุยงานอยู่นะเดี๋ยวก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆในวันนี้เชียงใหม่ยาวๆอ่ะก็คือบ้านเนี้ยก็คือบ้านนี้ฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยนะฮะหรือว่าทางขวามือท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็นวิลล่านะฮะแต่ถ้าใครสนใจอยากซื้อซื้อได้นะ ราคาไม่แพงนะบรรยากาศดีเนี่ย อ่ะไว้ไปหาหมอมิ ไปหาหมอมินะอ่ะกอดเท้าหมอมิกอดเท้าหมอมิ กอดเท้าหมอมิ ready go
เร็วก็เออเย้
เย้
เก่ง
หลังจากครับครับหลังจากที่เราถึงบ้านแล้วเราก็ลงเล่นน้ำกับลูกๆแล้ว นี่นะ หนึ่งสองอัพ ready go เย้ชูอยู่ไหนโอ้สองอันเลยโอ้ ชูสองอันเลยเอาวางไว้เอางี้เดี๋ยวให้พลันเนี่ยเล่นน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเย็นๆเนี่ยเราไปหาพวกกลุ่มมอเตอร์ไซค์กันนะครับมา หนึ่งสอง
โอ้เออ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 
โอเคฮะหลังจากที่เราไปดูบ้านผมเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้นะครับก็จะมีการเลี้ยงอาหารเย็นนะฮะก็ประมาณ feel แบบเหนือเหนือนะมาเมืองเหนือเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างในกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างในนี้ก็จะมีพวกพี่ๆน้องๆนะฮะชาวนิโคเมนเซอร์นะครับแล้วก็จะมีพวกลูกๆนะฮะนี่พวกหลานๆนะครับมากินข้าวกันอยากจะบอกนะฮะว่า เราตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ฉีดเรียบร้อยอะไรปีแล้วก็ฉีดครบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะปลอดภัยครับมาฮะ นี่ก็จะเป็นอาหารนะครับนี่มีข้าวซอยนะครับมีข้าวทรงข้าวซอยหนมจงหนมจีนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะฮะ
โอ้ยอย่านะมันยิ่งหืนอยู่ไอ้เนี่ย
ขี่รถมาเป็นไงบ้างขี่รถมาเป็นไงบ้าง ขี่รถมาเป็นไงบ้าง
ใจร้ายจังว่า
ขี่รถมาเป็นไงบ้าง
สนุกครับสนุกสนุกอากาศดี
อุ้ยพูดให้มันแบบเหมือนปกติดิ
อากาศดีครับเย็นเย็นเย็นดี
อันนี้ตาอะไรตาอะไรตาสองสองนี่คืออะไร
ใช่กระต่ายกอดกันกอดกันกอดกอดกอด
ชอบเลย
กอดกันเย็นครับอากาศดีขี่มาสนุกมากันวันนี้ ประมาณสองร้อยห้าสิบคันได้สนุกครับ
ถามแป๊บเดียวตอบยาวจังวะ
คนชอบเล่าเรื่องมี story กูคนมี story
นี่ดีกว่าแม่นีดีกว่า แม่นีแห่งเนโคเป็นสาวสวยนะที่สามารถขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไปไหนก็ได้นะ
ไปไหนนะ
จะไปไหนก็ได้ทั่วประเทศไทยแต่ขาไม่ถึงแต่ขาไม่ถึงนะแต่ขาไม่ถึง
แล้วเราจะพูดว่า
ถ้าจะไป
สั้นไงสั้นไงตัวสั้นไง
โตได้แต่แต่ใจรักมาก อันนี้นะเป็นเจ้าของหลุยส์วิตตองนะในเมืองไทยนะ
เจ้าของเลยเหรอ
อยากจะรู้ว่าหลุยส์วิตตองรุ่นไหนแบรนด์ไหนรุ่นไหนไปดูบ้านเขา
อย่าไปเลยอย่าไปเลย
นี่บ้าน บ้านเขาที่สุดยอดเลย
อย่าไป
นี่ รู้ยังว่าหนีภาษีมั้ยนะ ครับว่าไงลูก ว่าไงครับนี่เราจะมีลูกๆนี่อุ้มไหมฮะอุ้มไหมอุ้ม โอ้ดีดีดีนี่อยู่ดีก็มีลูกสาวแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเออบ๊ายบาย ในกลุ่มเรานะก็จะมีพวกครอบครัวนะฮะพวกลูกๆหลานๆมาก็มาเจอกันมากินข้าวกันเรียกว่าแน่นแฟ้นมากนะครับเอ้าไม่สนใจลูกแล้วไม่เอาอะไรแล้วคุณ นี่ขี่จากโพธารามมานะลาดลีมานะเหนื่อยไหม
ก็ก็ก็พอได้นะฮะ
เหนื่อยไหมอยู่กับเมียเหนื่อยไหมทุกคน
เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยใจมากฮะ
เขามีเขามีร้านร้านชื่ออะไรนะ
มันย่างโพธารามครับ
มันย่างโพธารามนะครับผมคือเป็นยังไงเป็นยังไง
อร่อย อร่อยสุดอร่อยสุดในย่านนั้น
คือเอาหมามาย่างยังไง
เนื้อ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 วัวเนื้อโคขุน
เนื้อ โตขุนอันนี้ถ้าใครนี่ไปสวนผึ้งนี่คนนี้ได้
โอ้ขอบคุณครับ อันนี้โตชิคแอนด์ฟาร์ม
นี่โตชิคแอนด์ฟาร์มไปเลยฮะรับรองว่าผีเยอะมาก
อ่า
ไปเลยชิคแอนด์ฟาร์ม
ฮัทห้า ฝากไว้เลย
ฝากไว้เลยชิคแอนด์ฟาร์ม
ฮัทห้าฮัทห้า
พันห้าค่าห้องคืนเท่าไหร่
ไม่แพงครับ
ไม่แพงนะครับ
ชื่อของแท็กนี่ฟรีฮะ
ไม่แพงคนกันเอง สี่พันห้าร้อย ถ้าลูกค้าประมาณหนึ่งร้อยบาท แต่ไปเลยผีเยอะใครอยากจะไปโขดคุงขูดหวยแถวนั้นเยอะมากอุ้ยถึงเชียงใหม่หรือยัง
ยังไม่ถึงเลย
อุ้ยไหนไหนเนี่ยใครใครถึงแล้วชี้ดิ เป็นยังไงบ้าง
งามดี
งามกว่าเจ้า
งามเจ้า
ที่อยู่นี่นี่คือพวกตำรวจเอ่ยในอำเภอเอ่ยข้าราชการเกียรติมศักดิ์อยู่โต๊ะนี้ นี่สจสททุกอย่างอยู่นี่หมดนะครับผมนี่วันนี้กี่เหนื่อยไหมพี่
เออนั่นแหละเอามาด้วย เอามาด้วย
เหนื่อยมากครับ
ถึงเชียงใหม่หรือยังพวกสจทั้งหลาย
ยังยังครับ
นะถึงสองวันแล้ว
เออต้องคนนี้ถึงเชียงใหม่แล้วเนี่ย
ถึงแล้วครับถึงเช็คอินแล้วครับเช็คอินแล้ว
น้องน้องโอ๊ตเนี่ย เช็คอินแล้วก็คือเช็คอินที่โรงแรมแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับเรานั่งกินข้าวกันอันนี้เขาก็จะดิวกันเกิดว่าคืนนี้จะไปไหนดี
สวัสดีครับครับ สวัสดีครับ
จะดิวกันแล้วก็ใครเอาแฟนมาเดี๋ยวก็จะใส่ยาสลบไว้แล้วก็นอน
อ่า
โอเคนะฮะก็แน่นอนว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับผมอาหารก็ feel อาหารประมาณเหนือนะครับก็จะนั่งกินตะต้องยอยกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะย้ายเนี่ย ไปห้องข้างในนะครับดูซิว่าวันนี้จะมีคอนเสิร์ตอะไรบ้างนะครับส่วนละลันผมว่าเดี๋ยวสักพักก็คงนอนละเดี๋ยวก็คงให้นอนแถวนี้แหละนะครับผม <laughs> แม่คงไม่ยอมอ่ะปิดเทปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พูดทีแล้วเจอกันใหม่ครับ
แล้วเจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย กด subscribe กดอย่างนี้กดอย่างนี้ กด subscribe โอเคกดติดตามด้วยกดติดตาม
ติดตามด้วยครับ
กับ
ติดตามด้วยครับ
กับรายการแท็กมาแล้วจ้า
แท็กมาแล้วจ้า
นู่น
บอกไป
ห้าสี่สามสองแท็กมาแล้วจ้า
แท็กมาแล้วจ้า
โอเค
แท็กมาแล้วจ้า
อายุวันโนสุขัง พลัง
หลังจากที่เราไปทำบุญเรียบร้อยแล้วฮะถึงเวลาที่เราจะจงใจทำบาปแล้วนะครับผม
แท็กมาแล้วจ้า
เฮ้ยมองอะไร
มีมีเสื้อมาให้พี่แท็กค่ะ
นี่ยังไม่เคยมีใครใส่เสื้อหนูเลยลูก
ยังค่ะ
พี่ขอดีดพุงหน่อยได้ไหมก่อนที่จะทำเนี่ย จะเราแต่งตัวแบบนี้เลยปะ
หนูชอบใส่ประมาณนี้
เย็นๆสบายๆพี่ก็ชอบเห็นหนูใส่พี่ก็คงสบายดี อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้พอขายโตเกียว อย่างนี้พอขายโตเกียวได้ไหม
ใช่ลงเลยค่ะ ให้มันตั้งลงแล้วก็ให้ให้มันน้อยขึ้นนะอุ้ยค่อยๆลงเยอะมาก
นี่หรอ
ใช้เอวเยอะ
แท็กมาแล้วจ้า แท็กมาแล้วจ้า